โปรแกรมนี้ชื่อโปรแกรมรีไวท์นะครับ ขั้นตอนการทำงานก็คือจะมีเครื่องขัดนะครับ น้ำยาจะเป็นสำหรับงานขัดรถขาวนะครับ รถที่ ไม่ได้ดูแลมาเป็นระยะเวลา นานนะครับ อย่างเช่นเราล้างอย่างเดียว เราไม่ได้มีการเคลือบสี น้ำยาล้างเราอาจจะไม่ได้เป็นน้ำยาที่มีตัวสารเคลือบ ก็จะคล้ายๆกับเคสกรณีนี้ครับ รถมันก็จะดูไม่ขาวดูกระดำกระด่าง สามารถแก้ไขได้นะครับ ที่เราเห็นว่ามันดูกระดำกระด่างเนี่ย ก็คือคราบสกปรกที่มันฝังอยู่บน ชั้นแลกเกอร์ สามารถเอาออกได้ การเอาออกมีหลายวิธี แต่ว่าการเอาออกที่ถูกวิธีจะให้ผลที่ดีกว่านะครับ ให้ความแวววาว แบบนี้ นะครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของการกำจัดคราบฝังที่อยู่บน ชั้นแลกเกอร์ ก่อนทำหลังทำนะครับ หลังจากเราทำขั้นตอนนี้แล้วในโปรแกรม รีไวท์ ของร้าน Ultimate ก็ยังมี การเคลือบตัวแว็กซ์สีนะครับ เพื่อ ปกป้องตัวชั้นแลกเกอร์นะครับ ให้สวยงามมากขึ้นนะครับ คล้ายๆแบบนี้ อันนี้คือทำแล้วด้านหน้า เห็นความต่างหมดครับ ท่านใดสนใจโปรแกรมรีไวท์ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ